Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีเทคนิคในการเทรดง่ายๆนะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ Time Frame M15 ขึ้นไปนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น H1 นะครับ เพราะว่าถ้าใช้ใน H1 เนี่ยก็จะมีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า EP นี้เนี่ยเป็น EP ตอบคำถามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าถามเข้ามาเยอะมากที่สุดในช่องเลยก็ว่าได้นะครับ เกี่ยวกับการตั้งค่า Fibo นะครับ ก็คือ Fibo ตั้งค่ายังไง Fibo RR เนี่ย คลิกขวาที่แถบเครื่องมือนะครับ แล้วก็คลิกไปที่กำหนดเอง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็หา Fibo Retracement นะครับ ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะได้มาแล้ว แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ออกไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็คลิกที่ Fibo นะครับ แล้วก็มากางดู จะเห็นว่าเป็น Fibo แบบเดิมนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็ลบทิ้งทั้งหมดนะครับ แล้วค่อยเพิ่มเข้าไปใหม่ เส้นที่จะใช้ก็คือ 0 นะครับ 1 2 3 4 นะครับ 0 ก็จะเป็น SL 1 ก็จะเป็น entry นะครับ หรือจุดเข้านั่นเอง 2 ก็จะเป็น TP1 3 ก็จะเป็น TP2 4 ก็จะเป็น TP3 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Fibo เนี่ยใช้ได้หลายรูปแบบ ตัวนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะไม่รู้แล้วก็ไม่มีใครสอนนะครับ ใช้ได้หลายรูปแบบ ใช้ในการแก้ไม้ก็ได้ ใช้ในการดู TPSL ก็ได้ ใช้การวัด RR ก็ได้นะครับ ใช้เป็นจุดเข้าก็ได้ ใช้เป็นการแก้ไม้แบบไหน ถ้าเราอยากคัดไม้ตรงกลาง กรณีที่เราเปิด sell บริเวณนี้นะครับ แล้วทีนี้กราฟก็วิ่งขึ้นไปนะครับ เราก็เลยได้มา sell บริเวณนี้อีกนะครับสมมุตินะครับว่าเราได้ sell บริเวณนี้ จุดที่จะ cut ตรงกลางได้ เราก็เอา Fibo มาจับจุดไม้ sell ไม้แรก แล้วก็ไม้ sell ไม้ที่2นะครับ จับแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นใช่ไหมครับ เราต้องเพิ่มเส้นอีกหนึ่งเส้น นั่นก็คือเส้น 0.5 นะครับ แล้วก็ตั้งว่า cut เราก็จะได้จุด cut ตรงกลางมาแล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องเอา2ไม้มาบวกกันแล้วหาร2นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้จุด cut แล้วนะครับ แต่ว่าแก้ได้ทีละ2ไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการในการแก้ไม้ด้วย Fibo นะครับ แล้วก็เงื่อนไขในการเข้าด้วย Fibo RR นะครับ เราจะหาแท่งคู่นะครับ อย่างแท่งคู่บริเวณนี้นะครับ มีแดงกับเขียวคู่กัน เรากาง Fibo แบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลบ cut ออกไปก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ในคลิปนี้ เราเห็นแท่งคู่ใช่ไหมครับ พอปิดเป็นแท่งคู่แล้วเนี่ยเราก็เปิด buy ไม้แรกนะครับ SL ที่ low ถ้าเรา buy บริเวณนี้ SL ที่บริเวณนี้นะครับ TP ที่ TP 1 เท่านะครับ เมื่อเขาทะลุขึ้นไปยืนเหนือ TP 1 เท่าได้นะครับ กลับลงมาเราเปิด buy ได้อีกครั้ง ไปเก็บที่ TP 2นะครับ ตรงนี้มันเป็น gap นะครับ ก็เลยอาจจะใช้เงื่อนไขต่อไปไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกราฟที่มีเงื่อนไขชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแท่งคู่ใช่ไหมครับ แดงและเขียวคู่กันนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อกราฟวิ่งขึ้นไปทะลุจุด entry ขึ้นไปเราเปิด buy ได้นะครับ SL ที่ low เก็บ TP 1 เท่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกราฟได้ย้อนกลับมานะครับ เราก็เปิด buy บริเวณนี้ 1 ไม้ใช่ไหมครับ กลับมาอีกเราก็สามารถเปิด buy ได้อีกนะครับ เพราะว่า SL เราอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เก็บกำไรที่ TP 1 พร้อมกับปิดไม้ที่ติดด้านบนไว้นะครับ ทีนี้เราก็หาแท่งคู่ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เปิด buy entry แล้วก็ไป TP 1นะครับ เปิดไม้ buy ที่ TP 1แล้วก็ไปเก็บที่ TP 2เปิดไม้ buy ที่ TP 2ไปเก็บที่ TP 3นะครับ ถ้าใครอยากเก็บต่อก็เพิ่มเลเวลของ Fibo ได้นะครับ ตรงนี้ยังไม่เรียกว่าแท่งคู่โดยสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเขียวแท่งนี้ไม่สามารถชนะแดงได้นะครับ เราก็จะเห็นบริเวณนี้นะครับ ตรงจุดนี้ผมก็ได้เข้าไปเหมือนกันนะครับ ก็ได้แจ้งเพื่อนๆพี่ๆไป จะเห็นว่าอันนี้แคบมากนะครับ เราก็รอสัก3แท่งก็ได้นะครับ มันก็จะเข้าเงื่อนไขของทฤษฎีพิฆาต M15 เหมือนกันนะครับ ตรงจุดนี้ ถ้าใครยังไม่ดูก็เข้าไปดูได้นะครับ เราเปิด buy บริเวณนี้เก็บ TP1 พอขึ้นมาถึง TP1 เราก็เปิด buy TP1 ไปเก็บ TP2 นะครับ ก็ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีแท่งคู่อีกนะครับ เขียวและแดงนะครับ แล้วก็ sell เก็บ TP1 sell ที่ TP1 เก็บที่ TP2 sell ที่ TP2 เก็บ TP3 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ จริงๆก็มีสอนไว้แล้วนะครับ หลายคลิปเกี่ยวกับการใช้ Fibo RR ในการทำกำไร ก็ลองหาดูในช่องนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ